สวัสดีค่ะ อันนี้เดี๋ยวสาถ่ายที่สาเดินไปตอนกลางคืนนะคะ ถ่ายให้ดูดูตึกดา วันสองของที่นี่นะคะเกินคานอเรียอะไรนี่นะคะ ที่ประเทศสเปน ตึกสูงมากเห็นไหมคะ มีไม่รู้กี่ชั้นเนาะแต่ว่า เหมือนตึกร้างเลยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอยู่ตึกนี้ก็มีคนอยู่หน่อยหนึ่งที่เปิดไฟนะคะ ที่เห็น เวลาว่ามีคนหรือไม่มีคนเราก็จะได้เห็นว่า มันเปิดไฟแล้วเป็นยังไงนะคะแต่สาก็ถ่ายให้ เพื่อนๆดูนี้เป็น แล้วดูตึกนี้นะคะเห็นไหม อันนี้ก็แบบ ไม่มีคนเลยนะคะ แบบเขาปิดเลย แต่มันก็มีรั้วกั้นนะคะ เห็นไหมเดี๋ยว สาจะเดินไปข้างหน้านั่นนะคะ จะให้ดู ว่าเขาเป็นยังไงในละแวกก็มีแต่ยามค่ะ เห็นไหมตึกเขา แบบใหญ่นะคะ ใกล้ๆกันแต่ว่า ไม่มีคนเลยไม่มีคนมาพักเนาะ เห็นไหมล้อมไปทางโน้นอีกตึกหนึ่ง ก็ไม่มีคนเหมือนกันก็ปิดนะคะ ช่วงนี้ก็มี เยอะที่เขาไม่เปิดกันนะคะ เห็นไหมมันก็ติดมันรั้วก็สูงแบบนั้น มันไม่มีไฟเลยเพราะว่า เหมือนเขาบอกว่าล้มละลายหรืออะไรเนาะ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ ช่วงวิกฤตไม่ว่าที่ไหนเนาะแต่ว่ามีบางโรงแรมเท่านั้นที่ว่าเปิดอยู่ นี่สาก็เดินข้างนอกเนาะ ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูไปว่า มัน ก็ ทุกที่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ ก็ดูไปสิแต่ เดี๋ยวสาจะแต่ว่าเวลากลางวันเดี๋ยวสาจะมาถ่ายให้เพื่อนอีกรอบนะคะ อันนี้เป็นกลางคืนเนาะที่สาเดิน ก็ให้ดู ดูดิตึกเขาเนาะ เห็นไหม สูงไม่รู้กี่ชั้นนะคะ แบบไม่มีนักท่องเที่ยวเลย แล้วมันก็ปิด แล้วมีอีกที่หนึ่ง ที่เขาก็ปิดนะคะ ที่สาไปถ่ายที่ ให้ดูอีกนี่นะคะ เห็นไหมอันนี้อีกตึกหนึ่งละมาทางนี้ คนชายเขาก็เดินไปข้างหน้าเวลาเราถ่าย <laughs> แต่ว่าตึก ทางโน้นก็เห็นไหมมีอีกตึก มันติดติดกันเลยละแวกเดียวกันเลยค่ะ ภาษาก็ซูมเข้ามาให้หน่อยหนึ่งนะคะ ก็เสียดายเนาะเห็นไหม สูงไม่รู้กี่ชั้นน่ะ แต่ไม่มีคนเหมือนกัน ดูตึกนี้ติไม่มีคนเหมือนกัน <laughs> ถ่ายคุณชายเขาหน่อยเดี๋ยวเขาว่าเห็น ค่ะเดี๋ยวสาก็จะไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ที่ตึกที่ว่า มันไม่มีคน <laughs> เหมือนกันทุกที่ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กด